อันนี้เจ้าของร้านนะครับเจ้าของร้านเพื่อนบัง มันชื่อปูณรงค์นะครับผิวเหลืองเรียนจบป.ตรีมาด้วยกันครับ เพื่อนในรุ่นเขามีกันสี่สิบกว่าคนครับแต่พวกผมสองคนจบด้วยกันแค่สองคนนะครับสองคนสุดท้ายเพื่อนเขาจบหมดแล้วเพราะต้องติด F เอ่ออะไรแล้วนะ บัญชีการเงิน นี่เจ้าของผมพาไปดูในร้านนะว่าว่าว่าเพื่อนผมมันขายอะไรมั่งนะเดี๋ยวบังพาไปดูนะ นี่ร้านร้านเพื่อนผมนะณรงค์อาหารทะเลนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยครับก็อยู่เส้น ถนนตินสุรานนท์นะครับเข้าทางอ่าเข้าทางแยกศาลปกครองนะครับถนนบายพาสนะครับที่จะเข้าเมืองสงขลาริมทะเล นี่ครับถนนท่าระอาน ครับเดี๋ยวบัง อ๋อนี่กูมาสมัครงานได้ไหมเนี่ยรับสมัครงานมือเดี๋ยวถ้าตกงานมารับนะครับ ก็มีปูนะ เมื่อก่อนตอนอยู่กับผมมันทำปูนิ่มสตูลนะครับเพื่อนด้วยกันมันอยู่สตูลแต่ตอนนี้มันมามันรวยแล้วเป็นเต้าเกนะครับมันมาขายอยู่ที่สงขลาแล้วนะครับใครมาก็ฝากอุดหนุนอันนี้น่าจะปู ปูตัวผู้นะครับ ก็ แล้วก็ปูไข่นะครับก็จะเป็นปูดำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแมงดา อันนี้หอยหวานหรือว่าหอยหมากนะครับบ้านผมอันนี้ก็จะเป็นปูม้านะครับแล้วก็หอยแมลงภู่นะครับแล้วก็หอยแครงอันนี้หอยบิดใช่ไหมหอยบิดใช่ไหมอ่าแล้วก็มีหอยนางรมนะครับที่แกะแล้วแบบนี้ก็มีหรือจะแบบที่อ่าไม่แกะทีก็ได้นะครับ แต่ว่า จะซื้อกลับก็ได้นะครับหรือว่าจะนั่งในร้านก็ได้เดี๋ยวบังพาไปดูบรรยากาศในร้านนะครับว่าจะเป็นแบบไหนอยากกินเมนูอะไรครับตรงนี้สามารถบอกทางร้านได้เลยครับ ดูดูเจ้าของร้านครับดูเจ้าของร้านนี่เพื่อนบังนุชนะครับมันชื่อรงส่งบางเรียนจนจบปริญญาตรีนะจบมากับมันด้วยกันสองคน นะครับ ในรุ่นนี้สี่สิบกว่าคนครับเขาเรียนจบไปแล้วสองปีครึ่งแต่พวกผมสองคนมันเรียนจบสามปีครึ่งครับ เรียนภาคสมทบมหัดใหญ่ด้วยกันนี่บรรยากาศในร้านครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ จะสั่งอาหารแล้วก็มานั่งรอได้เลยครับอยากกินแบบไหนเป็นซุ้มแบบนี้นะครับเราก็มีน้ำเลยบริการให้เรียบร้อยครับบรรยากาศบอกว่าสุดมากครับถ้ามาที่นี่ผมแนะนำเลยครับอาหารทะเลสดๆเส้น บายพาสถนนสนามตินนะครับ ขอน้ำมันกินแก้วหนึ่งครับแวะมาถ่ายรูปแวะมากินน้ำกับมันเฉยๆ เดี๋ยวไปหาดใหญ่ต่อปูไข่ครับ
อ่าปูไข่นะฮะ
สองตัวนะครับนี่ไข่แดงเจ๋แบบนี้เลยครับสองตัวจานนี้
อ่านี่ไข่ อ่า สี่ร้อย
สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ แค่แวะมาทักทายถ่ายรูปกินน้ำนะครับ แต่ว่านี่เพื่อนมันทำแกงส้มให้กินก็ต้องไปชิมดูว่าแกงส้มปลาขี้ตังนะครับ ทะเลสาบสงขลานะครับเขาบอกว่านี่คือของร้อยนะครับที่สุดในทะเลสาบสงขลาอีกเมนูหนึ่งเลยครับเดี๋ยวได้ชิมกันว่าเมนูนี้แกงส้มปลาขี้ตังนะครับจะเป็นยังไงรสชาติแบบไหนนะครับ ปรุงรสครับ ใส่เกลือครับ ตามด้วยน้ำตาลครับ ปิดแก๊สครับแล้วก็เทน้ำมะนาวลงไปเลยครับอื้อหือหอมมากเลยนะครับตอนนี้บังบอกว่า น้ำลายสอเลยนะครับเดี๋ยวบังจะไปชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะ มันเลี้ยงกูตั้งแต่กู <laughs> อยู่ปอตรีนะครับตอนนี้นะครับต่างคนแต่แยกย้ายทำงานมีลูกมีเมียมันก็ยังเลี้ยงกูอีกครับ แวะมากินน้ำแต่ให้กินข้าว นี่เดี๋ยวมาดูกันนะครับมันแกงส้มให้ ให้บังกินนะ
อืม
แกงส้มเดี๋ยวลองดูกันว่า
ชิมดูชิมดู
แกงส้มปลาขี้ตังทะเลสาบสงขลาเขาเรียกว่าปลาสองน้ำนะ
อ่า
นี่กับเพื่อนบังครับ เด็กติดเอฟด้วยกันครับ
ยำยำยำเลยครับยำคน ปลา
นี่ครับลองดูนะ ว่าไอ้แกงส้มปลาขี้ตังทะเลสาบสงขลานะครับ
คิดตังคิด
อ่าปลาขี้ตังนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เดี๋ยวมันกินกับข้าวเมื่อกี้โอ้แต่เครื่องแกงรสชาติดีมาก ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวบังลองชิมปลาดูนะครับ
อืม
มันจะออกหนึบๆนะครับเนื้อเนื้อมันจะแน่นๆหนึบๆนะครับ แล้วหวานหวานมันๆอืมอร่อยมากครับ อันนี้ถ้ามันขาย ถ้วยนี้นะครับ หกห้าร้อยบาทแต่บอกก่อนว่าบังกินฟรีนะครับ บังนุชนะครับ ขับรถเวฟร้อยสิบไอ ผู้ชายขี่เวฟฮอนด้า ร้อยสิบไอใส่น้ำมันไปให้ถึงแล้วขอข้าวเพื่อนกินขอที่นอนเอ่อเพื่อนนอนนะครับกินกันแบบฟรีๆครับเดี๋ยวบังขออนุญาตไปกินข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับขอบคุณนะครับโรงอาหารทะเลนะครับอ่าอยู่ที่ ถนน ตินสุรานนท์นะครับ จังหวัดสงขลาครับบังขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะครับ